อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนสำหรับเย็นวันที่เอ่อวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะเป็นวันอาทิตย์ สำหรับใครที่ตามลาวพัฒนาสูตรสี่ทิศก็มารับชมกันได้นะครับ ชุดสรุป เลขตารางรอบที่แล้วนะผมมาแค่ หกแปด สองตัวบนนะคือเลขห้าผมไม่ได้ดึงมาเนาะ ผมไปเน้นที่ศูนย์หก มา ตารางหกแปดแล้วก็เข้าเด่นศูนย์นะครับแต่ศูนย์ห้าไม่ดึงมานะเออ หกแปดไม่ดึงมาเสียดายมากผมคิดว่าเลขมันจะต่ำอยู่ประมาณนี้ ผิดคาดไปหน่อยนะครับ ผิดคาดไปหน่อยเด่นบนนั้นมาแปด เด่นศุกร์นั้นมาทั้งห้าทั้งหก หกแปด จับเข้าเป็นบนเลย <laughs> เออหกเจ็ดแปด แปดกับหกจับเข้าเอาห้ามาใส่เอารัฐบาลไทยมาออกนะก็ ลืมไปได้ยังไงนะครับ ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ นึกว่าจะเป็นหกนะผมเห็นประกาศศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าไม่มาแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่ไม่ไม่ดึงห้าศูนย์ห้ามาใช่ไหม ศูนย์ห้าศูนย์ยังมีห้าอีกเออ ผมคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์หก ศูนย์แปดผมลุ้นอยู่วันนั้นไม่ใช่ศูนย์หกนะครับ อืม เลขในตารางเนาะ หกแปดเข้าสองตัว เออมีแต่สองแปด ส่วนเลขสี่ทิศรอบที่แล้วมาดูเลขสี่ทิศ เอ่อเลขสี่ทิศรอบที่แล้วนะครับเนาะ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า หกแปด ศูนย์ห้า หก สูตรนี้ผิดนะครับสูตรที่สองสูตรที่หนึ่งมาศูนย์ สูตรที่สามมาห้าหกแล้วก็สูตรที่สี่มาที่แปด นี่ครับ นี่มาคู่เลยนะครับสูตรที่สาม ศูนย์ห้าหกแปดครับ เข้าแบบนี้ครับสูตรเลขสี่ทิศ ก็อันนี้ผมจะเน้นที่สิบหน่วยบนอยู่แล้วนะครับก็มาที่เลขแปดนะครับสูตรนี้ แล้วก็เอาหกมาประกบนะเนี่ย อันนี้ก็ศูนย์ห้าเลขพีระมิดเป็นยังไง พีระมิดก็คือเข้าตรงเนี้ย แปด ศูนย์ ห้าหกก็คือเอาเลขจากตรงเนี้ยมา ศูนย์ห้าหกแปดเนาะ เอ่อ ส่วน แต้มงวดนี้เข้าแต้มอะไรแต้มสี่เนาะบน แต้มสี่ดูดิหกแปดตรงๆนะครับ เนี่ยตัวที่เข้านะครับ ปกติผมจะดึงไปมันมีงวดรอบที่แล้วที่แต้มมันไม่มาผมไอ้ที่ออกศูนย์เจ็ดสองสองอ่ะ เออแล้วผมไม่เชื่ออะไร <laughs> ผมไม่ดึงแต้มไปนะครับก็ไปจับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดดูดิคือที่จริงต้องดึงแต้มไปก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อะไรเนี่ยก็คือต้องดึงตัวที่มีอยู่ในแต้มไปก่อนนะรอบที่แล้ว ดูรอบที่แล้วผมดึงมาดิสองศูนย์น่ะโอเค สามศูนย์ชน หนึ่งสามมีหกศูนย์ หกศูนย์ไม่ชนแต่ก็ดึงไปนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์แปดมีชนไหม ไม่ชนก็ดึงไป หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดไม่ชนดึงไปหมดเลยสองเจ็ด สองแปดชนใช่ไหม สองเจ็ดไม่ชนสองแปดชน ผมดึงไอ้ตัวที่ไม่ชนแต้มไป แล้วเข้ามาที่ชนแต้มเลยนะครับก็คือหกแปด ต้องขออภัยจริงๆเนี่ยหกแปดแต้มสี่นะครับ ก็คือแต้มสี่ แล้วก็เข้าห้าศูนย์ เข้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าตัวกลับนะวันนั้นหกแปด ตัวนี้แต้มไม่ชนนะแต่ว่ามันเข้า เข้าแต้มก็คือหกแปด เนี่ยจับเข้าสี่ตัวศูนย์ห้าหกแปดนะครับรัฐบาลไทยมาเต็มๆนะก็อยู่ในนี้นี่ <laughs> โอเคนะ ก็ตามนี้มาดูรอบนี้นะครับสำหรับ เลขสี่ทิศกัน รอบนี้ต้องดึงแต้มไปก่อนนะครับย้ำมาดึงแต้มไปก่อนผิดถูกยังไงก็คือยึดไว้ก่อนกันแล้วกัน นะใครจะไปเพิ่มตัวไหนก็ว่ากันไปอ่ะสูตรที่หนึ่งรอบนี้นะ สูตรที่หนึ่งรอบนี้ได้ไปที่ หนึ่ง สองงวดที่แล้วสูตรที่หนึ่งมาที่ศูนย์นะครับมามาสามสูตรผิดสูตรหนึ่งก็คือสูตรสอง สาม ส่วนสูตรที่สองรอบที่แล้วหลุดรอบนี้จะมาไหม สาม สี่ไม่ชนนะครับ สูตรที่สาม แปด เก้าสูตรที่สี่นะครับก็คือสิบหน่วยบน ห้า หก แปด หนึ่งครับ ห้า หก แปด หนึ่ง เออห้า หก แปด หนึ่ง ทีนี้มาจับคู่ชุดกันเลยเนาะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้าจับกับห้า หก แปด หนึ่ง ตัวแรกก่อนเอาหนึ่งก่อนเลย หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง หกตัวนะสอง สาม สี่ หก สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม หนึ่ง สี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แปด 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 หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า หนึ่ง ทีนี้มาดูแต้มนะครับแต้มรอบนี้ มันได้ไปที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ แต้มไหนจะมาแต้มเจ็ดอันนี้อะไรห้า หนึ่งเป็นหก อันนี้แต้มเจ็ด แต้มเก้า แต้มสองแต้มเจ็ด แต้มแปด แต้มศูนย์ อันนี้แต้มสาม แต้มแปด แต้มเก้า แต้มหนึ่ง แต้มสี่ แต้มเก้า แต้มศูนย์ แต้มสองแต้มห้า แต้มสามแต้มสี่ แต้มหกแต้มเก้า สี่ห้า แต้มเจ็ด แต้มศูนย์ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามชุดก็จะมีซ้ำคือแปดหนึ่งตกสิบสองชุดนะครับ นะรอบนี้ผมจะดึงแต้มไปก่อนก็คือสิบสองชุดสิบสามชุดนี้แหละถ้าไม่รวมตัว นี้ก็จะเป็น สิบสองนะหนึ่งแปดแปดหนึ่งตัวเดียวกันเนาะหนึ่งหก สองห้าสองหกสองแปดสามห้าสามหกสามแปดสี่ห้าสี่หกแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแปดรอบนี้นะครับ หรือแต่เลขตรงนี้สวยนะแต่แต้มมันไม่ชนนะบน บนตอนเน้นที่ห้าหกแปดหนึ่งนะครับสำหรับชุดบนนะ ผมให้เน้นที่ห้าหกแปดหนึ่งเลขพีระมิดรอบนี้ก็ตามนี้ครับ มีห้า มีหก มีแปดมีหนึ่งตรงนี้จะคือเลขอะไรข้างบนคือเลขอะไร เนาะ สองแถว ห้าหกแปดหนึ่ง อืม ห้าหกแปดหนึ่งก็คือตรงนี้เน้นไปก่อน สองแถวนี้จะเอาอะไรมานะครับ รอบที่แล้วผมดึงมาแบบนี้เห็นไหมศูนย์หนึ่งสองก็คือต้องติดมา ห้าหกอันนี้นี่ เข้าศูนย์ห้าอันนี้เข้าหกแปดเนาะ รอบนี้จะ ลงยังไงนะครับเลขพีระมิดเราลุ้นกัน ทีนี้ถ้าชนแต้ม หนึ่งหกหนึ่งแปดสองห้าสองหกสองแปด สามห้าสามหกสามแปด สี่ห้าสี่หก แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแปดนะครับนี่ เน้นที่ตรงนี้ไปก่อนนะครับชนแต้มมาไม่มาไม่รู้ถ้ามันเกิดมาอย่างรอบที่แล้ว เราก็เสียดายนะครับนี่ นะถ้ามาก็เสียดาย รอบนั้นศูนย์เจ็ดอ่ะมันมาตรงนี้แต่แต้มมันไม่ชนผมก็ไม่มีศูนย์เจ็ดนะครับ นะรอบนี้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมัน ชนที่แต้มสี่ ตกหกแปดนะเสียดาย ห้าศูนย์เนี่ยผมไปยึดไปไปดึงเอาหกศูนย์ไปซึ่งหกศูนย์ก็ไม่ชนแต้มอยู่แล้วเนาะพอมองดูอยู่ เออ รอบนี้ก็ชนแต้มน่าจะมีเข้าสักชุดหนึ่งผมมองดูเหมือนจะมีเข้าอยู่ รอบนี้นะครับน่าจะน่าจะเข้าอยู่ ในนี้นะครับเน้นบนกันล่างนะครับเป็นหลักก็คือเน้นบนกันล่างเป็นหลัก รอบที่ก่อนหน้านั้นที่เราเข้าวันจันทร์นะเก้าเจ็ดเก้าห้า รู้สึกว่าเก้าเจ็ดจะเข้าแต้มแต่ไปตกล่างนะ เก้าห้า เก้าห้าไม่ชนแต้มแต่ไปตกบน เออก็กันล่างไว้ด้วยนะครับ นะเผื่อเขาลงล่างนะคือแต้มตัวเนี้ยเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เน้นบนกันล่างก็แล้วกัน อืมก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคพรุ่งนี้ผมจะให้อะไรแล้วก็เลขตารางเอาแบบไหน รอบนี้เลขนี้มันจะต้องโดนตัดไปตัวหนึ่งนะในตารางเหมือนรอบที่แล้วผมตัดห้าออก เห็นไหมตัดห้าออก ผมเอาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัดห้าออก ห้ามาศูนย์ห้าแต่ไปเข้าบนอยู่ ตรงนี้ ไอ้รอบนี้มันจะต้องตัดตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแปดตัวเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้แปดมันซ้ำหนึ่งสามแปดตัวนะครับ เสียดายตรงนี้น่าจะเป็นหนึ่งสองก็ได้ไม่มีสามสี่อะไรประมาณนี้ <laughs> มันจะได้เหลือน้อยนะครับ ทีนี้ก็อาจจะจะต้องตัดตัวหนึ่งแต่ตรงนี้อาจจะยึดไว้ ห้าหกแปดหนึ่ง แล้วก็ตัดตัวไหนออกแค่นั้นแหละ เนาะ ตัด ถูกหรือเปล่าตัดผิดไหม <laughs> ตัวไหนจะโดนตัดหนึ่งสองสามสี่แปดเก้า แปดชนอาจจะเก็บไว้หรือหนึ่งชนอาจจะเก็บไว้เปล่า นะอะไรประมาณนี้ไหม สามสี่สอง เก้าสามสี่สองเก้าตัวใดตัวหนึ่งต้องหลุด <laughs> ไม่อยากตัดเลย ไปดูจากตรงนี้ตัวไหนชนกันเยอะที่สุดอะตัวที่ชนแต้มอะ ถ้าสองอะหนึ่งสองสาม ถ้าหนึ่งสองตัวสามสามตัว สี่สองตัว แปดนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดรู้สึกจะเยอะนะ เก้าอ่ะสองตัวเอง ตัวที่เยอะที่สุดก็คือน่าจะเป็นแปดแปดหนึ่งเก้าแปดสามแปดสองแปดหนึ่งแปด ตามนี้ เนาะ อืม ผมเพิ่มตรงนี้อีกทีหนึ่ง ผมเพิ่มตัวนี้ให้แต่ข้างบนจะเอาอะไร ข้างบนจะลงตรงไหนตรงนี้ผมให้ สอง นะผมว่าสองสามเก้า ห้าหกแปดหนึ่งสองสามเก้าตรงนี้คืออะไร เลขพีระมิด ห้าหกแปดหนึ่งสองสามเก้า ก็จะเป็นสี่นี่ไงสี่กับห้า เป็นไปได้ไหม ซ้ำไหม หนึ่งอยู่นี่สองสามเก้า เลขพีระมิดให้ไปเลยก็แล้วกันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเรื่องตาราง ตรงนี้ผมจะวางไปที่ สี่ห้าก็แล้วกันเนาะ สี่ห้าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้า หกแปดเก้าไม่มีเจ็ด ไม่มีศูนย์ รอบนี้ผมไม่มีเจ็ดไม่มีศูนย์ <laughs> เอออ่ะลองดูดิ ไม่มีเจ็ดไม่มีศูนย์เอาแค่นี้สี่ห้าสองสามเก้าห้าหกแปดหนึ่งจับเอา นะครับมันจะมาแบบไหนนี่สี่ตัวสี่ตัวอยู่ในนี้ สี่ตัวถ้ามันมาอีกก็จะเป็นเนี่ยศูนย์ห้าหกแปดเห็นไหม ลองดู สูตรนี้มาตัวหนึ่งสูตรนี้มาตัวหนึ่งอันนี้มาสองตัวเลยโอ้โหเสียดายเนาะ นี่นี่นี่อันนี้ก็มาตัวหนึ่งเนี่ยผมก็จะเน้นสูตรนี้เป็นหลักคือแต่ต้องมีมาสักตัวหนึ่ง ห้าหกแปดหนึ่งอ่ะ เน้นห้าหกแปดหนึ่ง สองสามเก้ามาจับ สี่ห้ามาจับอาจจะเข้าสามตัว ห้าสามแปดห้าเก้าหนึ่งอะไรประมาณนี้เออลองดูดิ ห้าสองห้าไม่น่าจะ <laughs> ลองดูนะอันนี้ผมลงให้พรุ่งนี้ผมจะจับให้ในชุดสามตัวก็แล้วกันอาจจะยึดตัวนี้เป็นหลักด้วย แล้วก็ เด่นอะไรผมให้รอบที่แล้วผมเข้าเด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์รอบนี้ในตารางจะมาแบบไหนโอเคตามนี้ครับผมโชคดีทุกคนใครที่ตามนำไปพิจารณาดูก่อนได้นะครับเน้นแต้มเป็นหลักนะครับใครจะเอาที่แต้มนี้ไปก่อนก็โอเคเลย เนาะรอบนี้ผมจะเน้นแต้มเป็นหลักคงจะครบแล้วล่ะเนี่ยสิบสองชุด ตัวอื่นถ้ามาต้องขออภัยจริงๆใครจะเพิ่มตัวไหนก็ว่ากันไปเองนะในในเนี้ย นะเอาอย่างเช่นเอาสิบสองชุด แล้วก็จะไปเพิ่มตัวไหนที่ชอบ เออลองดูในเนี้ย ถ้ามันไม่ชนแต้มมันมีตัวไหนอย่างรอบที่แล้วห้าศูนย์ นะลองเลือกในเนี้ยก็คือไม่ต้องไปจับเพิ่มอะไรกันเอาในเนี้ยแหละ นะผมว่ามันมานะครับในเนี้ยมันน่าจะมา สูตรหลักอยู่ตรงเนี้ยก็คือชุดเต็มแล้วก็ไปตัดเอาบนล่างเอา โอเคเนาะ สวัสดีครับ